สาวคนนี้ชื่อแพนค่ะ เธอมีอายุ 24 ปี เธอได้อ่านหนังสืออยู่ห้องของเธอ วันนี้เธออยู่บ้านไม่ได้ไปไหน เธออยู่กับแม่ค่ะ แม่ของเธอชื่อพี ส่วนพ่อของเธอได้หย่าร้างกับแม่เธอไปนานแล้ว จนทุกวันนี้ แม่ของเธอได้แต่งงานใหม่แล้วค่ะ สามีใหม่ของแม่เธอนั้นชื่อ ยอด หรือพ่อยอดนั่นเองค่ะ เขายังดูหนุ่มอยู่เลยนะคะ เขาจะดูอ่อนกว่าแม่ตั้ง5 ปีเลยค่ะ เอ๊ะ เสียงดังเอะอะอะไรกันอยู่ข้างล่างน่ะ เธอได้เดินลงไปดูข้างล่างว่าเกิดอะไรขึ้น แม่คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอก แม่กำลังคุยอยู่กับป้ามะลิ เขาเอาผักมาขายให้แม่น่ะ กำละ10 บาทเอง หนูจะเอาไหมลูก แล้วแต่แม่เลยค่ะ หนูก็นึกว่ามีเรื่องอะไร ฉันได้ยินแม่คุยเสียงดังจนถึงข้างบนน่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกลูก ตอนนั้นพ่อเลี้ยงหรือพ่อน้าของเธอไม่อยู่บ้าน ไปทำงานข้างนอก มีแต่เธออยู่กับแม่2 คน แม่ วันพรุ่งนี้ฉันมีสอบนะคะ สอบกศน.น่ะ ฉันจะไปสอบวันอาทิตย์ และวันธรรมดาฉันก็จะได้ไปทำงานจ้ะแม่ ถ้างั้นก็เตรียมตัวไปสอบเลยนะ แม่เอาใจช่วย จ้า แพน เป็นคนที่ขยันและอดทน เธอทั้งเรียนและทำงาน ชีวิตเธอก็ลำบากเหมือนกัน แถมมีพ่อน้ามาอยู่บ้านด้วย ร่วมชายคาเดียวกัน จนทำให้เธอวางตัวลำบาก แม่จ๊ะ จะออกไปขายของ กี่โมงจ๊ะ แม่กะว่าตอนเย็นๆค่อยจะได้ไปนะลูก ตลาดตอนเย็นคนมันเยอะดี แม่คิดว่าจะได้ขายของดีช่วงนี้แหละ แล้ววันนี้แม่จะไปหรือเปล่าจ๊ะ ไปสิจ๊ะ แม่เตรียมของไว้แล้วนะ แพนได้เดินมองดูในตะกร้าของแม่ที่เตรียมไปขายที่ตลาด มีตะกร้าสัก 2-3 ใบ ในตะกร้านั้นมีใบตองและก็กล้วยอยู่นะคะ อ้าว แล้วใครจะไปส่งแม่ล่ะคะ รถก็ไม่อยู่สักคัน แม่โทรบอกให้พ่อเองมารับแล้ว เดี๋ยวพ่อเองก็มา แพนทำหน้าเศร้าเมื่อได้ยินว่าพ่อกำลังจะมา เพราะเธอไม่ชอบพ่อน้าค่ะ เวลาเธออยู่บ้าน พ่อน้าชอบมองเธอแปลกๆ จนเธออดที่จะคิดไม่ได้ว่าพ่อน้ากำลังคิดไม่ดีกับเธออยู่ เสียงแตรรถดังขึ้นอยู่หน้าบ้าน นั่นไงมาพอดีเลยแพน ไปเปิดประตูรถให้พ่อหน่อยสิ ได้จ้ะแม่ เธอรีบไปเปิดประตูที่หน้าบ้าน พ่อน้าได้ลูดกระจกรถด้านข้าง ประตูลงเพื่อดูเธอชัดขึ้น เขาได้มองเธอเวลาเธอเดิน โดยเฉพาะสายตาเขาจะมองเน้นๆส่วนล่างของเธอ เหมือนจะกลืนกินให้ได้ จนเธอเดินผ่านไป แต่เธอก็ได้ใช้แต่หางตามองเขาแบบไม่พอใจ เขาได้ขับรถเข้าไปจอดที่ใต้ถุนบ้านแบบช้าๆ ในระหว่างที่เขากำลังมองเธออยู่ วันนี้ไม่มีงานพอดี และวันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่อาจจะมีงานเข้ามาเหมือนกัน ว่าแต่จะให้ใช้ไปตลาดตอนไหนล่ะ จะไปประมาณกี่โมง ก็ประมาณบ่าย 3นะคะพี่ ฉันจะได้ไปเตรียมของไปจัดร้านด้วยนะจ๊ะ เร็วๆนะ รีบๆหน่อย ฉันจะได้พักผ่อน ขณะที่พ่อน้าได้คุยกับแม่อยู่นั้น สายตาเขาก็มองมาที่ฉันอีกแล้ว จนฉันไม่กล้าที่จะมองเขาเวลาเขาคุยกับแม่ เขาทำอาการและอารมณ์เนียนกับแม่มากเลยค่ะ เลยทำให้แม่ไม่ติดใจอะไรกับเรื่องแบบนั้น แต่เธอนี่สิ ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้ เพราะกลัวว่าแม่จะลำบากใจ ว่าพ่อน้ากำลังแอบมองเธออยู่ เพราะในใจลึกๆแล้ว เธอสัมผัสได้ว่า พ่อน้ากำลังคิดอะไรกับเธอ เธอยังเป็นสาวโสดค่ะ และยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน เธอไม่เคยโดนผู้ชายคนไหน มาสัมผัสกับตัวเธอเลย เรียกได้ว่าเธอยังซิงซิงอยู่ค่ะ เวลาผ่านไป แม่ได้อยู่ที่ตลาดแล้ว ส่วนฉันไปอยู่ที่ห้องนอนอ่านหนังสือต่อ เพื่อเตรียมสอบวันพรุ่งนี้ เสียงพ่อน้ากลับมาบ้านอีกครั้ง หลังจากไปส่งแม่เสร็จแล้ว แพน แพน เธอได้ยินเสียงเรียก เธออยู่ข้างล่าง แต่เธอไม่ตอบ เพราะเธอไม่อยากคุยกับพ่อน้า พ่อน้าได้ตามหาเธอ ทั่วรอบๆบริเวณบ้าน หายังไงก็ไม่เจอ ทันใดนั้น พ่อน้าได้เดินขึ้นไปที่ห้องนอนของเธอ เสียงเคาะประตูดังขึ้น 2-3 ที แพน แพน ทำอะไรเปิดประตูให้พ่อหน่อยสิลูก แพน กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ค่ะ พร้อมกับแพนทำหน้าเซ็งๆพร้อมลุกขึ้นไปเปิดประตู มีอะไรเหรอคะพ่อ แพนกำลังอ่านหนังสืออยู่ จะมีสอบวันพรุ่งนี้นะจ๊ะพ่อ อ๋อเหรอ พ่อมีเรื่องจะรบกวนแพนหน่อยอ่ะ พ่อหิวข้าว ลงไปทำกับข้าวให้พ่อกินหน่อยสิ เอ้า แม่ทำไว้แล้วไม่ใช่เหรอคะ ถ้ามีกับข้าวอยู่พ่อก็ได้กินแล้วสิ ได้จ้ะ เดี๋ยวแพนขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ คือแพนทำธุระเสร็จก่อนเดี๋ยวแพนจะลงไปทำให้ค่ะ สายตาของเขามองแพนเหมือนจะกลืนกินอีกครั้ง แพนได้วางมือออกจากประตูห้องของเธอ และหันหลังเดินเข้าห้องตรงไปที่ห้องน้ำส่วนตัวที่อยู่ในห้องนอนของเธอ พ่อน้าเห็นด้านหลังของเธอเดินไป เขามองตาเป็นมันเลยค่ะ จนเขาอดที่จะเดินตามเธอเข้าไปไม่ได้ เขาได้เดินเข้าไปแบบเงียบๆในระหว่างที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ และไปนั่งรอเธออยู่บนที่นอน จนเธอเปิดประตูห้องน้ำออกมา เห็นพ่อนั่งรอเธออยู่บนที่นอนแล้ว พ่อคะ มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ ไหนพ่อบอกว่าหิวข้าวไงล่ะ ทำไมไม่ไปรอหนูอยู่ข้างล่างล่ะคะพ่อ พ่อก็รอกินข้าวอยู่นี่ไงล่ะ เมื่อไหร่หนูจะทำธุระเสร็จสักที พ่อรอนานแล้วนะ ตอนนั้นคำพูดพ่อน้าฟังดูแปลกๆ ดูเหมือนพ่อน้าจะถือโอกาสตอนแม่ไม่อยู่ทำเรื่องแบบนั้นกับเธอ พ่อกำลังคิดอะไรอยู่คะ พ่อกำลังคิดอะไรอยู่คะ ทันทีที่เธอรู้ตัวว่าพ่อน้ากำลังจะทำเรื่องแบบนั้นกับเธอ เธอรีบเดินออกจากห้องให้เร็วที่สุด แต่ในช่วงของห้องมันแคบ ทำให้เธอหลีกเลี่ยงหนีไม่พ้นมือของพ่อ พ่อคะจะทำอะไรหรอคะ พ่อน้าได้ดึงแขนของเธอมานั่งที่ตักของเขา ปล่อยหนูนะคะพ่อหนูเจ็บนะคะ และรัดกอดเรือนร่างอันบางๆของเธอไว้ พ่อกำลังจะกินข้าวกับหนูไงล่ะ หนูไม่กินข้าวกับพ่อเหรอ พ่อคะอย่าทำหนูนะคะ อย่าเลยค่ะ ในจังหวะนั้นพ่อน้าได้กดจูบริมฝีปากเธอแรงๆ จนเธอดิ้นอ่อนแรงลงไป เพราะมันเป็นจูบแรกของเธอ ทำให้เธอหวั่นไหวขึ้นมาทันที พร้อมทั้งเธอมีน้ำตาคลอออกมาด้วย แต่ตอนนั้นเธอขัดขืนไม่ได้แล้ว จะร้องให้คนมาช่วยก็ไม่ได้แล้ว เธอได้แต่คิดถึงแม่ของเธอ ว่าพ่อน้าทำกับเธอแบบนี้ แต่เธอก็พร้อมที่จะเก็บมันไว้เพื่อความสบายใจของแม่ แต่เธอต้องยอมรับมันให้ได้ จากนั้นพ่อน้าได้ผลักเธอลงที่นอน และไปปิดประตูห้องเพื่อทำเรื่องแบบนั้นกับเธออีกครั้ง วันนี้พ่อได้กินข้าวกับหนูอร่อยที่สุดเลยนะ หนูจะทำให้พ่อกินข้าวอร่อยแบบนี้อีกนานไหม เสียงฮือออกมาจากลำคอของเธอดังขึ้น เพราะตอนนั้นเธอไม่อยากพูดอะไรแล้ว เขาพูดพร้อมกระซิบหูเธอเบาๆ พร้อมลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของเธอ ความสาวของเธอจะตกเป็นของพ่อนะจริงๆเหรอเนี่ย เขาคิดอยู่ในใจ ความซิงของเธอโดนเปิดออกเข้าเต็มแรง เขาตอบโจทย์ ด้วยการมีความรู้สึกแบบไม่ยั้ง เธอได้แต่นอนร้องไห้พร้อมกับเอามือปิดปากเอาไว้ เพื่อไม่ให้มีเสียงดัง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็อดที่จะมีความรู้สึกนั้นไม่ได้ รู้สึกเหมือนเธอ ตัวเบาหวิววิว รุ่มร้อนไปหมด หวั่นไหว แขนขาอ่อนแรง และเธอก็ได้ตอบสนองกับความต้องการกับพ่อน้าของเธออย่างเต็มที่ ไม่คิดเลยนะคะว่าผู้ชายคนแรกของเธอคือพ่อน้าของเธอนั่นเองค่ะ วันต่อมาเธอได้แต่นั่งซึมเศร้า ข้าวปลาไม่ยอมกินอยู่หลายชั่วโมง และก็ไม่ได้ไปสอบด้วยค่ะ แพน แพน เปิดประตูให้แม่หน่อยสิลูก เป็นอะไร ออกมากินข้าวเร็วแม่ทำกับข้าวไว้เต็มเลยน่ะ จ้ะแม่กินก่อนหนูเลยค่ะ หนูยังไม่หิว เธอไม่กล้าจะเปิดประตูออกไปพบเจอหน้ากับใครในตอนนั้น โดยเฉพาะแม่ของเธอ เธอได้แต่นั่งซึมเศร้า คิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนเวลาผ่านไป3วันค่ะ เธอได้ตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านหลังนี้ ไปอยู่ข้างนอกเพื่อความสบายใจ ปล่อยให้แม่กับพ่อน้าอยู่กันตามลำพัง และเธอก็ขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับกับเธอตลอดไป เพื่อแลกเปลี่ยนกับความสุขของแม่ค่ะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้ว ขอให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ